ที่นู่นน่ะมันจะมี สังคมที่เป็นสังคมไทย community อยู่
อ่าฮะ
ซึ่งไทย community เนี่ยเขาก็จะไปไหนไปวัด ตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็มาวัดอยู่แล้ว ก็เลยอ่ะหลวงพ่อเขาบอกให้ช่วยอย่างนี้ก็อ่ะทำก็ได้มุมมองที่สนใจคือสนใจเรื่องการเทรด
อืม
ค่าเงินเทรดลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมตอนนั้นรู้จักยังบิตคอย
ตอนนั้นอ่ะ รู้จักยังมีเพื่อนชวนซื้อเลย
รู้จักแล้ว
ยังเสียดายกันอย่างถึงวันนี้
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นยัง3เหรียญ1 บิตคอยน์ 1เหรียญน่ะ
สามเหรียญ แล้วที่บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำคือ
ก็คือ
อ่ะสวัสดีครับนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังอยู่กับหมวกนะครับ
สวัสดีครับ ครับและพัดโบกครับ
ก็อันนี้ถือว่าจะเป็นตอนที่2นะถ้าใครยังไม่เคยดูสามารถกลับไปดูตอนที่1ก็ได้ว่าเหตุผลทำไมพี่พัดโบกถึงไปเรียนที่
อ่า
Melbourne เนาะแล้วก็การเรียนที่นู่นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องการขอทุนหรืออะไรอย่างงี้เนาะโอกาสในการทำงานอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปคือพี่พัดโบกไปในช่วงปี2008อะไรประมาณนั้น
อือฮึ อืม 2009 ถึง 2011
ก็เรียกว่า เกือบ20ปีแล้วแหละแต่ในยุคนู้นก็เป็นอีกยุคหนึ่งที่ ก็มีความน่าสนใจมีความคลาสสิก <laughs> หรือเปล่า
ถ้าให้นึกไวๆเลยนะสิ่งที่ประทับใจที่สุดตอนนั้นนะคือดอกเบี้ย
อืม ครับอืม
<laughs> มันเคยบอกหมวกแล้วแต่หมวกจำไม่ได้
เออจำไม่ได้ฮะ
คือสมัยนั้นอ่ะมันจะเป็นโอ้โห พอขึ้นต้นด้วยว่าคำว่าสมัยนั้นเนี่ย
อืม
ความรู้สึกความแก่แก่มันมาเลย
ความเก่าความแก่มา เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
สมัยปี 2008เนาะมันเหมือนมีวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
อ่า
crisis
crisis
มี subprime ตอน2007ใช่ป่ะแล้วมันก็ลากยาวมาใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ว่าฝั่งของออสเตรเลียเขากำลังเริ่ม สิ่งที่เรียกว่า net bank
อ่าฮะ
สมัยก่อนแอปไอเน็ตมันยังไม่ใช่มือถือโอนกันทุกวันนี้ใช่ไหม
อ่า
เขาก็เลยเริ่มชวนให้คนมาใช้ net bank
อืม
ซึ่งไอ net bank เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาเงินฝาก account ธรรมดา มันดอกเบี้ย1% 1.25อะไรเงี้ยแต่เอาพอไปฝาก
อืม อืม
net bank อ่ะ เขาให้ดอกเบี้ย8%
อืม
8%
อืม
8%นี่สมัยนี้ยังหาหุ้นปันผลให้มันปันผล8%เนี่ยยากมากเลยนะนี่คือเอาเงินไปใส่เฉยๆเลยนะ
เออ เออ
ได้ดอกเบี้ย8%
8%มาเดี๋ยวนะ
แล้วคิดเป็นต่อวันด้วยนะ
net bank ก็คือเหมือนแบบ mobile banking ปัจจุบันปะ
อ่าใช่แต่มันยังสมัยนั้นมันยังไม่มีสมาร์ทโฟนมันก็จะเป็นแบบเหมือน
internet banking ปะ อ่า
login นะเขาเข้าไปในเน็ตอะแล้วก็ login อะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
เออแต่คนไม่กล้าใช้ไง
อืม
เพราะว่ามันเหมือนไม่มี book มันใหม่มากอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีนโยบายเหมือนกับช่วยก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายได้นะ8%มันเยอะมากเลยนะ
มันใหม่มาก อืม อืม อืมมันก็น่าจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งแล้วมั้งเหมือนใหม่
เออ ใช่แต่สิ่งที่ทำก็คือสิ่งที่ทำตอนนั้นก็คือพี่อะเอาเงินทั้งหมดที่เป็นค่าเทอมอะที่คิดว่าจะเทอมเรียน3ปีอะ
ๆอืม อืม
โอนเข้าไปฝากเลยมันหลักล้านอะ
อืม
เออเกือบ2 ล้านอะ
อืม
แล้ว8%อะมันก็คือ สบายอ่ะไม่ต้องทำงานก็
อืม อยู่ๆก็มีเงิน
เอาภาษีเอาดอกเบี้ยมาใช่8%อ่ะ
งอกขึ้นมา เดี๋ยวครับแล้วเอาดอกเบี้ยไปทำอะไรฮะ
ก็ซื้อของเที่ยวไงที่เราเล่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะซื้อ
ซื้อของเที่ยว
iPhone ซื้อ
อ๋อก็
เอามาเที่ยว
อ่ะถึงเขาให้ไปมันก็ยังกินใช้อยู่ในประเทศเขา
อยู่ในประเทศ
มันไม่ได้ออกไง
นี่อาจจะเป็น
เอ้ยใช่
เป้าหมายของประเทศเขาก็ได้
นี่มันคือ digital banking ไม่ใช่ดิจิไม่ใช่อะไรวะ
<laughs> โอ้ไม่ใช่
digital wallet
อ๋อ ก็ใช่แต่มันเยอะมากมันเยอะมันดอกเบี้ยมันเยอะจนน่าตกใจ
อ่า โอเค
อันนี้ก็คือตอนนั้นตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
<chuckles> ใครคิดจะไปหาแบบ
แล้ว
ใครเพิ่งจะไปเรียนแล้วแบบไปที่แบงก์แล้วแบบ
แล้ว เอออาหาร 8%
8%อยู่ไหนคือไม่ใช่นะฮะอันนี้คือย้อนไปนานมากเลยนะ
ตอนที่เรียนอ่ะมันก็ลดลงเรื่อยๆด้วยนะหมายถึงปีแรกอ่ะ8แล้วมันก็ลดเหลือ6แล้วก็5
เออ เออ อ่ะ
ปีสุดท้ายอ่ะเป็น5%
อ๋อก็เราปีแรกไงใช่ป่ะ
อืม ใช่ใช่
ก็ 8 6 5 ก็
ปีแรกๆอ่าอืม
เออก็แต่ห้าก็ยังโอเคนะถ้าเทียบกับปัจจุบัน
มันก็เยอะอยู่ดีอ่ะมันก็เยอะมากอยู่ดีอ่ะเราก็ขนเงินไปฝากสบายเลยอืม
เออเออ อ่าอ่า อ๋อก็ซื้อของซื้อ iPhone
ใช่ถูกต้อง
อ๋อตอนนั้น iPhone อะไร iPhone 3 3S ได้ไหม
สามใช่สาม
ใช่ไหม ยุคขึ้นมา iPhone 1ไม่มีนะ
iPhone 1ไม่มีขายในออสเตรเลีย
ไม่มีขาย
ขายแค่อเมริกา
อ่า โอเคอ่ะเรามาคุยกันต่อนิดนึงว่าอยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตนอกจากที่เรียนแล้วอะ
อ่า อ่า
เออเวลาว่างเงี้ยไปไหนหรือทำอะไรบ้างมันมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้าง
เออ โอ้โห
เยอะมากโอ้โหคือนี่คือเยอะมาก
ต้องอ่ะ มันจะแบ่งเป็นสองประเด็นนะมันจะเป็นประเด็นสิ่งที่ทำใช่ป่ะ
เออ ครับ
กับสิ่งที่ เสียดายไม่ได้ทำ
อื
อืม
ม
สิ่งที่ทำตอนนั้นน่ะก็คือ อ่ะอย่างโอ้โหต้องเล่าเรื่องอะไรดีมีหลายเรื่องมากอ่ะอย่างง่ายง่ายง่ายๆสุดเลยที่นู่นน่ะมันจะมี สังคมที่เป็นสังคมไทย community อยู่
อ่าฮะ
ซึ่งไทย community เนี่ยเขาก็จะไปไหนไปวัด
อ่าฮะ
ก็คือเหมือนกับก็ไม่รู้ทำไมนะ
แต่วัดที่นู่นมันเป็นเหมือนบ้านปะมันไม่ใช่แบบเป็นวัดเป็นวัดใช่ไหม
ใช่เพราะเขาสร้างวัดไม่ได้ไงใช่ไหมเขาก็ต้องไปเหมือนไปซื้อบ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีที่ในสนามแล้วก็เหมือนกับมันรวมคนกัน
เออ อ่า อ่า คือถ้าใครนึกไม่ออกคือการที่เรียกว่าวัดฝรั่งอะไรเงี้ยอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะ90%มันอาจจะมีบางที่อ่ะที่มันใหญ่มากๆที่ดูเป็นทรงคล้ายๆวัดหน่อยอ่ะแต่ว่า90%อ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
เวลาที่เราเรียกว่าไปวัดอ่ะมันก็คือไปบ้าน
ที่มีพระอยู่
พระเขาอยู่แค่นั้นเองใช่
พระ จำบ้านจำวัด
อ่าประจำบ้านเออ
จำวัดก็ไม่ได้ต้องจำบ้าน
เออก็
ก็คือนอนอยู่นู่น
เราก็จะมีแบบคนมารวมตัวกันทำบุญแล้วก็เหมือนเอาอาหารอะไรมาเป็น
สวดมนต์ทำบุญมันจะมี
community ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
คือตอนนั้นน่ะพี่อ่ะใช้ Mac
ครับ
แล้วก็
แล้ว
ทางวัดอ่ะคือพี่ก็ไปวัดเฉยๆเลยนะแต่ก็ไปนั่งคุยกับหลวงพ่ออะไรเงี้ยแล้วหลวงพ่ออ่ะก็มี
อ่า
Mac อยู่สองเครื่องที่
เออ
มีคนบริจาคมา แล้วเขา
อ๋อ
set up ไม่เป็น
อ๋อ
พี่ก็เลยไปช่วยเหมือนกับว่าอ๋อเนี่ยมันต้องใช้อย่างนี้แล้วก็มาสอนว่ามันต้องเปิดอย่างนี้อย่างนี้เวลาใช้มันต่างกับ
อืม
Windows อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ
อืม
เขาก็เลยเออเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีคนมามีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์เยอะมากเลยนะ
อืม
อ่าก็เลยแบบเออถ้าว่างอ่ะ
อืม
ก็มาช่วยแก้อะไรอย่างเงี้ยให้หน่อยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าก็เหมือนคนนู้น
คืออะไรเปิดศูนย์โต๊ะรับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นรับซ่อมคอมใช่ก็จะมีแบบว่า
รับซ่อมคอมอย่างเงี้ยเหรอ แปะหน้าสตีฟจ็อบไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะมีแบบว่าเฮ้ยเราก็ไปคือจริงๆอ่ะไอ้ตรงวัดอ่ะมันก็จะเป็นตลาดที่เราไปซื้อของเข้าบ้านอยู่แล้ว
แม็ก อ่าอ่าอ่า
อืมเราก็จะไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วแถวตลาดแถววัดนะ
ครับ อ่า
แล้วก็เลยตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็มาวัดอยู่แล้ว ก็เลยอ่ะหลวงพ่อเขาบอกให้ช่วยอย่างนี้ก็อ่ะทำก็ได้ก็จะได้แบบเหมือนรู้จักมี connection เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยคนก็แบบใหญ่ๆคนใหญ่ผู้ใหญ่อะที่แบบว่าไม่ได้รู้เรื่องคอมอะไรเงี้ยเขามาปรึกษาเอาคอมมา
อ่า อ่า อ่า
ช่วยให้ซ่อมอะไรประมาณนั้น
คือ เดี๋ยวนะแต่ผู้ใหญ่นั่นคือเขาไม่ได้เรียนเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นคนที่ก็เปิดร้านอาหารบ้างเปิดร้านนวดบ้างหรือไม่ก็แต่งงานกับฝรั่งที่กับคนที่นู่นบ้างอะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็ใช้อยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็มีเด็กมหาลัยก็
อืม
มาให้ช่วยซ่อมเหมือนกันอย่างที่รู้จักหมวกอ่ะก็เพราะว่า
มาให้ซ่อม รุ่นพี่
มีพี่มีรุ่นพี่คนหนึงเอาคอมมาซ่อมเว้ย
อ่า อ๋อเหรอ
เออใช่
อ๋อเขาคือเขามาหาซ่อมฟรี
ใช่เขามาหาซ่อมฟรีถูกต้องเขามาหาซ่อมฟรีแล้วพี่ก็ซ่อมไปพี่ก็นั่งคุยใช่ไหมว่าแบบเออเนี่ย
เออ
เอออยากทำหนังอยากตัดต่อหนังแล้วเขาก็เรียนฟิล์มพอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาแนะนำให้รู้จักหมวกไง
เออ อะไรเงี้ย อ๋อเขาก็เลย connect กันมาอะไรอย่างงี้
ใช่มันได้ connection ไง
อ่า
ได้คุย
ซ่อมคอมได้ connection นะครับ
ก็ดี เออ ใช่
แล้วเดี๋ยวนะ
รู้จักคนเยอะขึ้นเยอะเลย
ตั้งโต๊ะจริงปะ
จริงตั้งโต๊ะจริงๆตั้งโต๊ะ
ก็คือตั้งโต๊ะแล้วก็ปริ้นกระดาษแล้วเขียนรับซ่อมคอม
ใช่ใช่เป็นแบบซ่อม
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้จำไม่ได้แล้วว่าเขียน
แปลว่าคนเขามาเขา
ไม่ได้เขียนว่าอะไรนะ
สัปดาห์แรกเขาอาจจะแค่แบบมองมองเฮ้ยมีรับซ่อมด้วยว่ะ
ใช่เดี๋ยวก็เอาคอมมานั่งตั้งไงมานั่งตั้งจริงๆ
อ่า ใช่ก็สัปดาห์ต่อไปก็คนก็เลยหิ้วคอมมา
ใช่ ใช่ ใช่ตอนแรกก็เริ่มจากการคือพระที่วัดก็มีห้องคอมพิวเตอร์นะแล้วก็ไปแบบไป clean อะไรให้เขาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่า
ก็
มีคำถาม
ทำแลกของทำแลกของ
ของอะไรข้าวที่วัด
ของ ใช่กินข้าววัด
อ๋อ
เออ
นี่ศิษย์ก้นกุฏิ
ใช่
มีคำถามมีคนถึงขนาดแบบแบก PC แบบ ใหญ่ๆขึ้นมาแล้วแบบวางโป้งขึ้นมาไหม
จำไม่ได้นะส่วนมากเป็นแล็ปท็อปหมดเลยอืมเป็นแล็ปท็อปเป็นแล็ปท็อปหมดเลย
อ๋อ มีปรินเตอร์ไหม
ต้องมาถาม
พี่ครับ
ไม่มีปรินเตอร์ก็หมดปัญญา
พี่ครับช่วยไล่สีหมึกให้หน่อย
เออปริ้นแบบลูกเลื่อน
เออเอออะไรเงี้ย
ก็เอออันนั้นก็ซ่อมไม่ได้ละน่าจะให้คำปรึกษาได้แค่แบบลงโปรแกรมไวรัสอะไรเงี้ยหรือไม่ถามคำถามทั่วไปอ่ะ
อันนั้นซ่อมไม่ได้ อ่าโอเคโอเค อ่า โอเค
ก็ไม่ได้ โปรแกรมเมอร์อะนึกออกไหมมันก็ไม่ได้ซ่อมได้ทุกอย่างนะไม่ได้ฮาร์ดแวร์แต่ก็อันนั้นก็เป็นการใช้เวลาว่างที่ดี
อ่า
ก็เหมือนกับก็กลายเป็นแบบมีอะไรทำทุกวันอาทิตย์ก็คือไปวัดแล้วก็
อืม
มีอะไรท่านก็เรียก
อ่า
เอออะไรเงี้ย ก็ดีนะรู้จักคนเยอะ
แล้ว ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแบบได้ออกไปนู่นมานี่เยอะไหมเหมือนแบบ ไปบริสเบนไปโกโคสไปแบบทัสมันอะไรเงี้ยซิดนีย์อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยได้ไปรัฐอื่นเลยฮะ
ก็คือเที่ยวอยู่ในรัฐ
เที่ยวอยู่ใน Melbourne อย่างเดียวเลย
คือเที่ยวแหละไปแหละแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขนาดบินข้าม
ใช่
state
มีไปซิดนีย์กับแคนเบอร์รา ก็คือต้องใช้ให้คุ้มอ่ะแล้วก็ไปนิวซีแลนด์เลย
อ๋อ
ไปนู่นเลยไปนิวซีแลนด์อืม ก็ค่อยๆไปนะเพราะเที่ยวพวกนี้มันก็ใช้เงินเยอะ
อ่า
สมัยนั้นก็ต้องแบบประหยัดประหยัดอะไรเงี้ยอืม
อ่าอ่าอ่าก็ต้องดู budget ที่เรา
ใช่
ใช้
ใช่แล้วก็มันก็มีงานด้วยไงที่ต้องสอนแล้วก็
อืม อ่า
มีงาน
มันเลยอาจจะทำให้เหมือนไปหลายๆวันไม่ได้ขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็คือจะเที่ยวแบบ
ร้านอาหาร ใช่มัน
day trip
ก็เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
อะไรอย่างงี้เป็น day trip
ถ้าว่างอ่ะ3 วันอะไรเงี้ย
อื
ไม่เกิน
ม อืมอืมอืม
แล้วก็มีถ้ามีพวก ญาติญาติหรือใครหรือเพื่อนมาหาอะไรเงี้ยก็จะพาไปเที่ยว
อ่า
ในนั้นก็มีที่เที่ยวเยอะอยู่ก็ไปหลายรอบอยู่
มี มีเป็นสูตรเลยไหมถ้าญาติหรือเพื่อนมาต้องพาไป
ใช่ อ่า
จุด A จุด B อะไรอย่างงี้
ฟิลิปไอซ์แลนด์ ที่เป็นดูนกเพนกวิน
อ่า
แล้วก็ไป Twelve Apostles
อ่า
แล้วก็ไปอะไรอะแกมเปียนที่เป็นแบบเดินป่าเขาขึ้นไปเป็นวิว
อ่า
balcony ออกอะไรเงี้ยก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ อืมพูดแล้วคิดถึงอ่าอ่าฮะ
จีลองทะเล เออ
อ่าก็จะมีสูตรของมันอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่ไหม ลองไป search ดูได้นะครับ
เฮ้ยถ้า Melbourne ของเรานี่คือแบบบ้านสีสี
อ่าใช่บริสเบนอะไรนะ
อ่าไบตันไบตันบีชอะไรใช่ไหมอืม
ไบตันบีชเออไบตันบีช
เซนต์คิลดาอะไรอย่างงี้อ่าฮะ
เซนคิวดาก็มีนกเพนกวินเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือไปเที่ยว
อ่า ครับผม อืมก็
ก็ได้เที่ยวเยอะนะ
อ่า
ก็คือ
ก็คือแถบนั้นก็คือก็ไปค่อนข้างที่จะไปทั่วอยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าว่างมีเวลา ก็ไป ใช่
อ่าฮะ
ไปทุกที่เลยไปก็ขับรถวนวน
อ่าฮะก็คือเช่ารถหรือว่ามีรถอยู่
ก็จะมีเพื่อนที่มีรถ
อ๋อนี่ไงฮะ มันก็จะได้เปรียบตรงนี้หน่อยนึง
ใช่ก็จะมีคนจีน ใช่ก็จะมีคนจีนที่แบบเขา ทำเหมือนกับ cleansing อ่ะ cleansing บ้านเนี่ยเขาก็จะมีรถตู้
อ่า อ่า อ๋อ
เออ
อืม
อืมก็ไปเที่ยว
อ่าแล้ว
อ่า
มี แล้วที่บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำคือ
ก็คือเหมือนกับว่า มัน ส่วนมากก็จะใช้เวลาไปกับอยู่วัดใช่ไหมแล้วก็
ครับ
มีบางช่วงที่ไปช่วยหมวก
อ่า
ทำ
อ่าทำหนังอ่าทำหนังสั้นอืม
หนังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่อยากเรียนอยากทำแต่ว่าเรามาสายไอทีแล้วก็ไม่ได้ไปทำใช่ไหมพอมีโอกาสก็เฮ้ยอยากไปลองดูว่ามันเป็นทำยังไงใช่ไหม
อยากรู้ อ๋อโอเค อ่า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 
อันนั้นก็ได้ทำ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้ทำก็เนื่องจากส่วนอื่นนะมันก็จะมีเวลาว่างเยอะเช่นอย่างตอนเนี้ยงาน พี่อะวิ่ง วิ่ง
ครับ
วิ่ง
มาราธอน
วิ่งมาราธอนวิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
คือถ้าเริ่มวิ่งตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเริ่มออกกำลังตั้งแต่ที่อยู่ Melbourne น่ะมันเป็นที่
อืม
perfect มากสำหรับการซ้อมวิ่งนะเพราะว่ามันมีสวนสาธารณะเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็สวนน่ะมันจะมีแบบ เป็น slope อ่ะ
อ่าอ่า
คือเมืองตัวเมือง Melbourne น่ะมันจะเป็นมันไม่ใช่ที่ราบอ่ะมันจะเป็น slope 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 ใช่ไหม
อ่า อ่าฮะ
มัน work มากนะในการซ้อมวิ่งอ่ะ
อืม
คือถ้า คือย้อนกลับไปนี่แบบเออถ้าไปเริ่มวิ่งนะช่วงนั้นน่ะเออคงแบบเก่งกว่านี้คงวิ่งดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
อืม
แค่นั้นเลย
แล้วก็มีเรื่องการ คือเวลาว่างมันเยอะมันเยอะจริงๆถ้าไปเรียนอ่ะ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเวลาว่าง
เยอะดิไม่เยอะหรอหมวกไม่รู้สึกหรอหมวกไปเรียน
อืม ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น <laughs> เรารู้สึก
มันเยอะมากเลยนะแล้ว
หรืออาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นเพราะเราเรียนแล้วเราทำโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ด้วยมั้งแล้วก็ทำแบบทำหนังทำอะไรเงี้ย
อ่าก็เป็นไปได้เพราะหมวกต้องทำหนังใช่ไหมเรื่องหนึ่งคือทุกคนที่เรียนจะต้องทำหนังถูกป่ะของหมวก
เออใช่ใช่ ที่ Melbourne อ่ะมันไม่ได้ยุ่งยุ่งยุ่งมากถ้าเทียบกับตอนสมัยอยู่ซิดนีย์
อ่า
คือสมัยอยู่ซิดนีย์ถ้าใครพอดีเราเรียน film school
อ่า อ่าฮะ
อันนั้นคือยุ่งแบบ แย่ไม่มันแทบไม่มีเวลา
อ่ะก็คือทุกคนต้องทำหนังใช่ไหมหนึ่งเรื่องแล้วมันก็จะกลายเป็นวน
ใช่ใช่ มันไม่ได้หนึ่งเรื่องไงมัน
ไม่ใช่ทุกคนต้องทำอย่างน้อยหนึ่งเรื่องอ่าหนึ่งเรื่อง
ใช่อ่าใช่ใช่
แล้วการที่เราจะทำหนังเรื่องหนึ่งเนี้ยมันก็จะใช้คนประมาณ5-6 คนในการทำใช่ไหมมันก็จะต้องทุกคนก็จะได้วนหน้าที่กันไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็แบบต้องไปช่วยเพื่อนคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ย
เออ แล้วเขาก็จะมาช่วยเราคืน
ใช่ใช่เออก็
อืม ใช่ก็เข้าใจ
อืม
มันก็จะมี
บางทีก็ต้องแบบไป
อะไรทั้งวัน ก็มันจะมีช่วงที่ว่างที่เหมือนกับ อ่าเราก็นั่งดูซีรีส์ดูอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆตอนนั้นน่ะยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคที่แบบว่า บิตคอยกำลังเริ่มต้น
อ่า
แล้วมันจะมีเรื่องของการ ตอนเนี้ยที่สนใจนะที่มุมมองที่สนใจคือสนใจเรื่องการเทรด
อืม
ค่าเงินเทรดลงทุนอะไรเงี้ย
อืม อืมตอนนั้นรู้จักยังบิตคอย
ตอนนั้น รู้จักยังมีเพื่อนชวนซื้อเลยยังเสียดายกันอย่างถึงวันนี้
รู้จักแล้ว อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นยัง3เหรียญหนึ่งบิตคอยหนึ่งเหรียญน่ะหนึ่งเหรียญ
สามเหรียญ หนึ่งบิตคอยหนึ่งเหรียญ
ใช่
นี่ถ้าซื้อเล่นๆสัก10 เหรียญนี่โอ้โห
ตอนนั้นยังคุยกับเพื่อนเฮ้ยซื้อกันสัก100เหรียญไหมเก็บเก็บอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาจริงๆนะ
อ่า เดี๋ยวนะถ้าตี100 เหรียญปัจจุบันนี้เท่าไหร่วะ
ก็เหรียญละ3 ล้านอ่ะ
ร้อยเหรียญเหรียญ 300 ล้าน
ก็ 300 ล้านอ่ะ เออแต่ว่าลองกลับไปคิดดูอีกทีอ่ะถ้าเกิดจังหวะนั้นอ่ะมันขึ้นเป็น200เหรียญนะก็ขายแล้วเพราะว่ามันเบิ้ลแล้วไง
เออ อืม อืม อ่าถูกถูกเพราะเราไม่มีทางรู้หรอก
เออแค่ต้อง เราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะเท่าไหร่
สิ่งเดียวเลยที่มันจะขึ้นมาจนถึงอันนี้คือเราเผลอไปซื้อแล้วลืม
ถูกต้อง
ใช่ปะ
ใช่ เอาแค่
อาจจะลืมเปล่า
10เท่าอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โห
เออใช่2,000 เหรียญตอนนั้นสมมุติแบบขึ้นมาสักพันเหรียญเราก็
เออ พันเหรียญก็ขายแล้ว
เออ
เออไม่
ไม่ต้องถึง
ได้ถือยาวหรอกไม่ใครจะไปคิดว่ามันจะเป็น
อืม เป็นอะไรขนาดนั้นใช่ไหมอืม
3,000 30,000 เหรียญเอ้ย 6-90,000เหรียญตอนเนี้ยปี 2005นะ
อืม อืม
เออใครจะไปรู้ไม่รู้หรอกแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เสียดายเพราะว่าตอนนั้นนะมันเริ่มต้นพอดีแล้วก็มีการคุยกันด้วยว่า
เออ
คือมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไอทีเนาะมันก็มีการคุยกันด้วยว่าไอ้เหรียญเนี่ยมัน effective หรือเปล่ามันมายังไงอะไรเงี้ย
อืมอื
อืม
ม
ใช่
คือวงในวงไอทีก็รู้กันหมดแล้วแหละใช่ไหม
รู้อยู่แล้วมันเป็นไอ้นี่ด้วยมันเป็นของแจกอ่ะเหมือน ของแจกตามงานแข่งเกมด้วย
อ๋อเหรอเออ
เคยรู้ปะ
ไม่ไม่รู้เลย
ตอนสมมติ .A อย่างเงี้ยเวลาแข่งกันอ่ะแบบที่หนึ่งได้50,000เหรียญที่สองได้20,000เหรียญที่สามได้10,000เหรียญ
เออ เออ เดี๋ยวเหรียญบิตคอยน์เหรอ
แล้วก็ ไม่เหรียญดอลลาร์เหรียญดอลลาร์นะแล้วก็ที่ห้าได้3,000บิตคอยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะเป็นแบบ
อ่าอ่า เฮ้ย
มันจะเป็นรางวัลที่แบบ
แปลว่าปัจจุบันกูเป็นที่ห้าดีกว่า
รางวัลที่ห้า <laughs> รางวัลที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเงี้ยมันก็ให้เป็นบิตคอยเป็นเศษๆอ่ะ
เออ เออ
เออ ซึ่งตอนนั้นน่ะบิตคอยมันก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแต่มันก็หาที่ใช้ยากใช่ไหม
อืม อ่า
เออ
อ่า
นั่นแหละ ก็เป็นช่วงนั้นอ่ะแบบโหถ้า
เออ
มีเวลาว่างเยอะมากเลยนะจริงๆถ้านั่งเขียนถ้านั่งสนใจแบบ
อืม
คือถ้าใครไปเรียนอ่ะ ก็จะรู้แหละมันมีเวลาว่างอ่ะ
อ่า
ก็ถ้าสนใจเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
ก็แนะนำว่าให้ทำไปเลยดีกว่า
อืม
ให้ใช้เวลาว่างตรงนั้นให้เป็นประโยชน์เพราะมันว่างเยอะจริงๆนะหมวกไม่ว่างได้ยังไง
อืม อืม อืม
อืม ตอนนี้ยังเสียดายเลยถ้าเราตั้งใจเขียนแบบนั่งเขียนบอทเทรด
อืม
หรืออะไรเงี้ยตอนนี้คงสบายกว่านี้เพราะตอนพอมาทำงานจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น
เออมันก็ไม่ได้มีเวลามันบางอย่างมันก็ต้องเลือกว่าจะยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะสรุปปิดเนี่ย
อืม ใช่
อ่ะอยากจะรู้ว่าเราพูดกันตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วแหละว่าเหมือนตอนนั้นก็มี opportunity มีโอกาสที่จะแบบเออทำ
อืม อ่าฮะ
PhD หรือว่ามีโอกาสก็เหมือนแบบเหมือนจะหางานหรือแบบที่อะไรจริงจังได้
เออ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกลับเมืองไทยแล้วอะไม่อยากอยู่ละ
กลับเมืองไทยเหรอ
อืม
จริงๆก็ พอไปอยู่อ่ะมันก็ ไม่ใช่บ้านเราอยู่ดีอ่ะ
อ่า
พอเราอยู่ไปนานๆน่ะแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราจะอยู่ที่นี่ถ้าสมมติที่นั่นคือ Melbourne ใช่ไหมถ้าจะอยู่ที่เนี่ยอย่างมากสุดอ่ะเราก็เราอยู่ยาวไม่ได้อยู่แล้วเราไม่สามารถอยู่ยาวได้เพราะว่ามีที่บ้านอีกพ่อแม่ใช่ไหม
อืม อืม อืม
แล้วก็มีแฟนด้วยแฟนก็คืออยู่ที่
อืม
ตอนนั้นก็คือเป็น long relationship
อืม
3 ปีอ่ะ
อืม
ก็คือยังไงก็ต้องกลับมา
อืม
หาอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
แล้วก็ถ้าเราถึงเราจะทำงานที่นู่นนะ
อืม
เราก็คงไม่ทำงานยาวถึงขนาดเกษียณ
อืม
นึกออกไหม เราก็จะทำงานกันแค่เก็บเงินเนาะ5 ปี10 ปี
อืม
เสร็จแล้วทำไงต่อก็คือกลับไทยถูกปะ
ก็คือยังไงเราก็ไม่ได้มองว่าฉันจะอยู่
สุดท้ายยังไงอ่ะเราจะกลับไทย
เอออ่า
ถูกไหมเพราะว่าข้าวอะไรเงี้ยมัน
อ่าเรื่องอาหารใช่ไหม
อาหารการกินการเดินทางครอบครัวญาติอย่างเงี้ย
กับครอบครัวอยู่อะไรอย่างนี้
มันก็ ถึงทำงานที่นู่นได้เงินเยอะกว่า แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องกลับมาไทยอยู่ดีแล้วถ้ากลับมาไทยอ่ะ แล้วเราจะทำงานอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็คือคำถามตัวเองนะ
อืม
ถ้าเราทำงานเก็บเงิน10 ปีแล้วกลับมาที่ไทยอ่ะ มันก็จะไม่มี connection ในการทำงานอ่ะนึกออกไหม
หมายถึงพอเริ่มใหม่
มันก็ต้องมาเริ่มใหม่ที่ไทยอยู่ดีถูกปะ
อ่า อ่า
ถึงมันจะมี advantage ที่แบบเราเคยทำงานที่ต่างประเทศมาถูกปะแต่ว่าเวลาดีลงานอะไรเงี้ยมันก็
อ่าฮะ
หนีไม่พ้นที่เราต้องรู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วก็
อืม
วงการทำงานมันก็เหมือนแบบ ต้องรู้มันก็รู้จักกันว่าคนรู้จักกันในที่นี้หมายถึงว่ารู้จักว่าเราเป็นคนยังไง
อืม
ทำงานอะไร
อืม
ทำงานแบบนี้รับผิดชอบได้ไหมเขาก็จะรู้จักเราใช่ป่ะเชื่อมือเราในการที่จะจ้างไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งถูกป่ะ
อืม
งั้นถ้าสุดท้ายเราจะกลับไทยเนี่ย ก็กลับเลยดีกว่า
อืม
อืม
ก็คือเป็นจุด
ประมาณนั้น
แต่แปลว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะ plan ไว้อยู่แล้วว่าพอถึง เดือนนี้จบคอร์สอะไรอย่างนี้อย่างนี้เคลียร์อะไรทุกอย่างได้ก็คือกลับใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ใช่ก็คือพอตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยไป ถ้าจะเอา PhD เนี่ยมันต้องเหนื่อย มากกว่าตอนที่ทำ Master Degree เนี่ยประมาณ
อ่า ก็คือตอนนั้นพอเราจบเราเห็นชัดแล้วแหละว่ามันต้องเหนื่อยอย่างนี้นะโอเค
5 เท่า ว่า ใช่ อันเนี้ยก็คือ ไม่ดีกว่า
โอเค
เพราะว่ามันเหมือนมันไม่ใช่ทางมันเราไม่ได้ชอบอ่ะเราไม่ได้ชอบที่จะแบบ
อ่า
โซฟปัญหาขนาดนั้นอ่ะ ก็แต่ถ้าคนชอบก็ดีไงก็จะได้ไปก็จะเป็นลู่ทางอีกทางหนึ่งใช่ไหมแต่เราก็
อืม
พี่จะเน้นว่า เราต้องไปลองทำมันทุกๆอย่างที่เราที่เป็นหนทางที่คิดว่าเราจะไปได้อะไปลองทำดูว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าถ้าใช่ก็ต่อถ้าไม่ใช่ก็ถอยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วก็คิดว่าเฮ้ยยังไงสุดท้ายแล้วยังไงต้องกลับไทย
อืม อืม ถ้าไม่ใช่ก็ อืม
ก็ ก็กลับไทยเลยดีกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้เสียดายเพราะบางคนก็จะเสียดายว่าเฮ้ยเราเรียนจบแล้วใช่ป่ะเราสามารถหางานแล้วก็ ขอ PR ได้ซึ่งการขอ PR มันก็จะมี process ของมันอีกเป็นเงื่อนไขอ่ะเช่นแบบว่าต้องทำงานอยู่3ปี
อืม
แล้วก็ห้ามออกนอกประเทศหรืออะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเงื่อนไขอ่ะ ซึ่งมันก็จะเหมือนโดนล็อกด้วยอะไรบางอย่าง
อืม
อีกอ่ะ ซึ่งเรากลับมาที่ไทยแล้วก็อยู่เป็นแบบ สบายๆแล้วก็หางานที่ไทยอะไรเงี้ย ดีกว่า
โอเคได้อันนี้มีโอกาสได้กลับไปอีกบ้างหรือเปล่าหลังจากที่กลับมาเนี่ย
ไม่เลย
ยังไม่ได้กลับไปเลยใช่ไหม
ไม่เลยแต่ว่า ถ้าตอนเนี้ยมันมี อ่ะก็วิ่งใช่ไหมมันมี เป็น World Major สนาม World Major อันใหม่ก็คือซิดนีย์นะ
ครับ
ก็คือถ้ามันต้องลอตโต้
น่ะ
ถ้าเกิดได้ก็อาจจะกลับไปเที่ยว
อ๋อก็กลับไปเที่ยว Melbourne นิดนึง
ใช่แต่ Melbourne มันไม่ใช่เมืองที่น่าเที่ยวไง
อ่า
เขาเป็นเมืองมันน่าอยู่อ่ะ ไปอยู่แล้วก็ชิลอะสบาย
โอเคได้ครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือคอมเมนต์
<laughs> ครับ หวัง
อะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะฮะ
หวังว่าสิ่งที่เล่าจะเป็นประโยชน์แก่คนฟังนะครับ
โอเค ได้นะฮะโอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ